สวัสดีค่ะ ชื่ออุ๊บอิ๊บนะคะ ก็วันนี้นะคะก็อยู่ที่ดีมอร์ คลินิกค่ะ วันนี้นะคะก็มา follow up จมูกนะคะ อิ๊บก็ทำมาได้ประมาณ 4 เดือนครึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยุบลงเยอะมากๆแล้วนะคะ นี่ดูได้นะคะ ด้านข้างนะคะ ก็ชอบมากๆนะคะ เพราะว่ามันดูเป็นธรรมชาติมากค่ะ แล้วเหมือนแบบมีมาตั้งแต่เกิดนะคะอันนี้ ค่ะ เวลาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ ถ่ายรูปหน้าตรงได้นะคะ ด้านข้างก็ได้ ค่ะ ค่ะ ก็ใครที่สนใจนะคะ ก็มาได้นะคะที่ Dmor Clinic ค่ะ ที่นี่นะคะ คุณหมอน่ารักมากนะคะ แล้วก็ พี่ๆพนักงานทุกคนนะคะ ก็เป็นกันเองมาก ดูแลเป็นอย่างดีมากนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถมาได้ค่ะ กับ dmor clinic ค่ะ